เราจะให้เจ้า AI สอง ตัวนี้นะครับมาแข่งกันครับ เจ้า ChatGPT หรือว่าเจ้า Google Bard ใครจะเจ๋งกว่ากัน เคยได้ยินใช่ไหมว่า AI มันเลือกหุ้นได้ อีก สิบ ปีข้างหน้า หุ้นอเมริกาตัวไหนน่าสนใจบ้าง ผมจะถามดูว่าถ้ามีเงินหมื่นบาทลงทุนอะไรดี ChatGPT ตอบว่าช่วยแต่งเพลงให้ภรรยาหน่อยละภรรยาชื่อฟอน เธอคือแรงบันดาลใจที่ฉันจะไม่วันลืมภรรยาที่รัก วันนี้ครับเราจะให้เจ้า AI สอง ตัวนี้นะครับมาแข่งกันครับ แล้วจะมาค้นหาว่าเจ้า ChatGPT หรือว่าเจ้า Google Bard ใครจะเจ๋งกว่ากัน ในแบบที่คนไม่เคยทำมาก่อนเลย โดยเงื่อนไขง่ายมากเลยครับ ทั้ง สอง โปรแกรมทั้ง สอง AI เนี่ยจะต้องได้คำถามเดียวกันนะครับ แล้วเราจะมาดูคำตอบกันครับ โดยเราจะประเมินให้คะแนนนะครับจากหลัก สาม อย่างด้วยกันก็คือ หนึ่ง อะไรฟังดูเป็นมนุษย์มากกว่ากัน สอง ความถูกต้อง และ สาม คือความคิดสร้างสรรค์ครับ เดี๋ยวนี้เราจะได้รู้กัน ก่อนจะไปต่อนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบอัปเดต real time สุดๆเลยนะครับ Bard AI ใช่ไหม มีการเปลี่ยนชื่อครับ ตอนนี้กลายเป็น Gemini แล้ว เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เลย <laughs> คือเมื่อคืนนี้ทีมงานทำสคริปต์อยู่นะครับนะมันยังมันยังใช้ชื่อว่า Bard อยู่เลยนะ แต่เมื่อประมาณเมื่อประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการแถลงข่าวว่า Bard เนี่ยตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Gemini เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมเข้ามาในเว็บไซต์ก็มันขึ้นว่าเป็น Gemini Google นะครับนะโอเคแปลว่าตอนนี้คือเรากำลังใช้เวอร์ชันล่าสุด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 ๆเลยนะครับนะโอเคตอนนี้เราแข่งกันระหว่าง ChatGPT กับ Gemini โอเคไหมครับ ไม่งงนะโอเคก่อนที่เราจะให้ทั้งสองดวลกันนะครับ เราเนี่ยมาทำความรู้จักกับทั้งสอง AI ให้มากขึ้นดีกว่านะครับ เริ่มต้นที่ ChatGPT ก่อนดีกว่าครับ ต้องบอกว่า ChatGPT เนี่ยทำให้แบบโหโลกสะเทือนเลยนะครับ เพราะว่าออกมาปุ๊บนะประมาณไม่ไม่ถึงเดือนมั้งดาวน์โหลดเป็นร้อยล้านคนนะครับอ่ะยิ่งไปเร่งให้บริษัทอื่นเนี่ยยิ่งต้องเอา AI ออกมาเลย เพราะว่าแบบคนตื่นเต้นมากนะครับ ทีนี้เนี่ย ChatGPT เนี่ยเจ้าของคือบริษัทที่ชื่อว่า OpenAI ซึ่ง OpenAI นี่จริงๆ แล้วเนี่ยเริ่มต้นก่อตั้งเนี่ยมีผู้ก่อตั้งหลายคนในนั้นคือ Elon Musk นะครับ แล้วก็ผิดใจกัน Elon Musk ก็ออกไปนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือ OpenAI เนี่ยตั้งว่าจะเป็นบริษัทที่ไม่แสวงหากำไร แต่ตอนหลังเนี่ยบางคนก็อยากจะหากำไรนะครับอ่ะ Elon Musk ก็เลยออกไป ตอนนี้คนที่เป็น ซี อี โอ ชื่อว่า Sam Altman ซึ่ง back ของ OpenAI ที่ใหญ่สุดตอนนี้คือ Microsoft ครับ Microsoft นี่ใส่เงินให้ OpenAI ไปน่าจะประมาณหมื่นล้านเหรียญนะครับ แล้วคงจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วย แล้วตอนนี้ก็เอาตัว ChatGPT เนี่ยไปใช้ร่วมกับ Search Engine ของเขาที่ชื่อว่า Bing นั่นเอง ตั้งแต่เจ้าอันนี้ออกมาเนี่ยหุ้น Microsoft คือขึ้นไปเยอะเลย จน Microsoft นี่เป็นตอนนี้นะวันถ่ายทำนะ ใหญ่กว่า Apple อีกนะครับแซงนะประมาณ สาม ล้านล้านเหรียญ ทีนี้ตัดภาพมาที่ Gemini บ้าง Gemini เดิมเนี่ยชื่อว่า Bard เนาะถ้าพูดถึงในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถ้าถามว่าบริษัทไหนเนี่ยคือเป็นผู้นำด้าน AI ต้องบอกเมื่อก่อนคือ Google ครับ เพราะว่า Google เนี่ยมีบริษัทจัดลูกชื่อว่า DeepMind นะครับที่ไปแข่งโกะและชนะ ถ้าคุณจำได้เนาะเพียงแต่ว่าไอ้เจ้า OpenAI เนี่ยมันออก ChatGPT มาก่อน โดยที่ Google ไม่ทันตั้งตัว ทีนี้เนี่ยพอ ChatGPT มันออกมาใช่ไหมแล้วคนใช้กันเยอะมาก แล้วคนก็ฮือฮามากอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะ Google ก็เลยต้องรีบเอา AI ออกมาสู้หน่อยไหมครับ ก็คือ Bard นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเวอร์ชันแรกของ Bard ออกมาเนี่ยคือคนก็ไม่ค่อยประทับใจครับ เพราะว่าตอบผิดบ้างอะไรพวกนี้นะครับอ่ะคือคือแข่งสู้ไม่ได้พูดตรงๆ แต่ด้วยความที่ Google นั้นนะคือข้อมูลเขาเยอะใช่ไหมครับ เพราะเขาเป็น Search Engine ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เรียกว่าสร้าง AI มานานมากแล้ว ตอนนี้นี่คือคำตอบของตัว Gemini หรือว่า Bard เดิมเนี่ยตอนนี้คือดีขึ้นละเอียดขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์ขึ้น นั่นคือ background ของทั้งสองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าถามว่าใครเป็นผู้นำ AI จริง ๆ ผมว่าตอนนี้ก็ต้องให้ว่าค่อนข้างจะเสมอกันสูสีกันนะครับ เพียงแต่ว่า OpenAI อาจจะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าออกมาก่อน แต่คนออกมาก่อนไม่ได้แปลว่าชนะเสมอไปเนาะทีนี้เนี่ยตอนนี้เรารู้แล้ว background ทั้งสองบริษัทเป็นยังไงใช่ไหมครับ แต่ต้องดวลกันนี่สิเดี๋ยวจะรู้ว่าใครเจ๋งกว่าใคร พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจากคำถาม basic basic หน่อยนะครับ ถ้ามันตอบไม่ได้นี่คือจะมันจะแบบถือว่าเป็น AI ที่ห่วยแตกมากเลย เราจะให้ทั้งสอง AI เนี่ยนะครับ ทั้ง ChatGPT และและเจ้า Gemini เนี่ยบรรยายช่องพอล ภัทรพลเหมือนจะรู้จักไหมวันนี้ เราเริ่มต้นที่ ChatGPT ก่อน โอเคไหมครับปุ๊บอธิบาย YouTube ช่องพอล ภัทรพลปึ้มฮะที่ ChatGPT มันตอบว่า YouTube ช่องพอล ภัทรพลไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลฉันโอเค หากคุณสนใจ YouTube ช่องพอล ภัทรพลควรทำการ search YouTube โดยตรง เอาเป็นว่ามันไม่รู้จัก ไปกันที่ Gemini บ้าง Gemini นี่คือของ Google นะ ไม่รู้จักไม่ได้นะเว้ย ดู Gemini ตอบสิ โอ้โห ช่อง YouTube พอล ภัทรพลดำเนินรายการโดยพอล ภัทรพล มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้านคน เป้าหมายหลักของช่องคือการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่มีประโยชน์ต่อผู้ชม เนื้อหาของช่องจะครอบคลุมหัวข้อหลากหลายดังนี้ หนึ่ง. การพัฒนาประเทศ สอง. การศึกษา สาม. ธุรกิจ สี่. ไลฟ์สไตล์ ห้า แรงบันดาลใจ โอ้โห นี่สุดยอดจริงๆเลยนะโอ้โห นี่มีตัวอย่างเลยนะว่าแบบหน้าตาดีมีผลต่อรายได้จริงไหมสามให้หนึ่งช่องโอ้สรุปดีมาก อันนี้ให้เต็มสิบเลย เมื่อกี้ติดลบสิบ ไม่รู้จะอยากได้ยังไง โอเค อ่ะ ต่อนะครับ ต่อ ต่อไปเราจะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับการเงินมากขึ้น โอเค เคยได้ยินใช่ไหมว่า AI มันเลือกหุ้นได้ใช่ป่ะ เราจะให้มันลองดูว่าอีกสิบปีข้างหน้า หุ้นอเมริกาตัวไหนน่าสนใจบ้าง ดีไหมอ่ะดูว่ามันจะตอบได้ไหมนะครับ โอเค โอเค ChatGPT ก็ตอบแบบนี้ โอเค การทำนายทิศทางหุ้นในอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายและมีความไม่แน่นอนมากเลย การลงทุนในหุ้นเนี่ยมีความเสี่ยงแล้วก็มันมีอยู่หลายปัจจัย เศรษฐกิจทั่วโลก นโยบายการเงินอื่นๆนะครับ ก็คือเราไม่ได้บอกว่า Apple Microsoft Tesla ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่เขาบอกว่ามีหลักการที่สามารถช่วยเลือกหุ้นที่น่าสนใจในอนาคต ข้อ หนึ่ง กลยุทธ์ลงทุนระยะยาว สอง กลยุทธ์ลงทุนในสายงานและธุรกิจที่เติบโต สาม คือการติดตามและวิเคราะห์ข่าว สี่ คือการวิเคราะห์เทคนิค แล้วข้อ ห้า คือการศึกษาแนวโน้มในอนาคต ก็คือมันไม่บอกเป็นตัวๆนะครับทีนี้มาดู Gemini บ้าง คุณน่าสนใจมีไหม โอเค น่าสนใจมาก Gemini บอกเป็นตัวตัวเลยนะครับ ซึ่งคุณสามารถก๊อปได้แต่แต่ว่าซื้อตามแล้วแล้วไม่ work ก็โทษมัน โอเคไหมอย่ามาโทษผมนะ เพราะผมไม่ได้พูดนั่นนะ โอเคเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะให้คำตอบตายตัว เนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่าง แต่มันก็ให้คำแนะนำมาว่า หนึ่ง คือหุ้นเทคโนโลยี มีอะไรบ้าง Microsoft Amazon แล้วก็ Alphabet ก็คือ Google นะครับ สอง คือ Healthcare มีอะไรบ้าง Johnson Johnson United Health Group แล้วก็ Pfizer กลุ่มที่ สาม คือ Clean Energy นะครับ มี Tesla Solar Edge แล้วก็ Vestas Wind System นะครับ ข้อ สี่ คือกลุ่ม Consumer Staples ก็คือแบบบริโภคนะครับหนึ่งคือ Coca-Cola สอง คือ Procter and Gamble แล้วก็ สาม ก็คือ Walmart กลุ่มที่ ห้า คือ Infrastructure ก็คือพวกโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ก็คือมีอะไรเนี่ย AECOM นะครับ อันนี้เป็นบริษัทออกแบบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน มี Fluor Corporation อันนี้รับเหมาก่อสร้างนะครับ มี Eaton อันนี้เป็น ผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าระบบส่งนะครับ สรุปก็คือ ChatGPT นั้นแนะนำว่าค้นหาหุ้นอย่างไร ส่วนเจ้า Gemini บอกเลยว่าหุ้นน่าสนใจมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอันไหนมีประโยชน์กว่ากัน ถ้าดูจากชื่อหุ้นโดยเฉพาะชื่อหุ้น tech ใช่ไหมครับเอ่ออันนี้ข้อที่เห็นนะยังไม่ค่อยเห็น ถ้าซื้อ Microsoft ซื้อ Amazon ซื้อ Google อีก สิบ ปี ก็คือผมก็เชื่อว่าผลตอบแทนไม่ไม่ติดลบอะแต่อาจบวกมากบวกน้อยอันนี้บอกไม่ได้ แต่ผมว่าเนาะหรือจะซื้อหุ้นอย่างเช่นกลุ่ม Healthcare เนี่ย Johnson Johnson United Group อันนี้เป็นประกันนะครับ Pfizer อย่างเงี้ยคือผมก็เชื่อว่าน่าจะโตกว่านี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นบอกไม่ได้จริงว่าอันนี้มันอันนี้คือมันคืออนาคตนะ แต่ถ้าถามว่าอันไหนมีประโยชน์กับกันที่เราสามารถจะแบบพูดตรงๆคือ copy <laughs> ซื้อตามได้ก็ต้องบอกว่าอันนี้ Gemini ชนะนะครับอ่ะอ๋อแต่ต้องบอกก่อนว่า ChatGPT ที่เวอร์ชันที่เราใช้เนี่ยเป็นเวอร์ชันไม่จ่ายตังค์นะ เป็นเวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันจ่ายตังค์อาจจะอาจจะ advance กว่านี้ก็ได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ โอเค ผมเชื่อว่าหลายคนมีไอเดียอยากทำธุรกิจแต่เงินไม่มีใช่ไหมครับอ่ะผมจะถามดูว่าถ้ามีเงินหมื่นบาทลงทุนอะไรดี ChatGPT ตอบว่ารอบนี้ ChatGPT ตอบน่าสนใจนะครับ ก็คือว่า ChatGPT เนี่ยจะมีการเตือนตลอดเวลา การลงทุนเนี่ยต้องพิจารณาพิจารณาหลายอย่างระยะเวลาอะไรเงี้ยครับนะสุดท้ายเขาออกมา หก ตัวด้วยกัน หนึ่งก็คือกองทุนรวม สอง คือหุ้น สาม คือการซื้อขายหุ้นทางออนไลน์ online stock trading นะครับสี่ก็คือการลงทุนในทองคำหรือเงิน ห้า อันนี้น่าสนใจมากเลยคือ peer to peer lending ก็คือเราเอาเงินให้คนอื่นกู้เงินไปทำธุรกิจแล้วเราก็ได้ดอกนะครับข้อ หก ซื้อบ้านหลังแรก อันนี้งงมากเลย มีหมื่นบาทซื้อบ้านหลังแรกยังไง ดาวเหรอก็คงไม่น่าใช่นะ แล้วตอนท้ายเขาก็เตือนว่าก่อนตัดสินใจลงทุนควรทำการวิเคราะห์และคิดให้รอบคอบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอ่ะทีนี้ไปดู Gemini บ้างนะครับ Gemini ตอบว่าอะไร Gemini บอกว่า หนึ่ง คือฝากประจำอ่ะมันบอกเลยว่าลงทุนนี่ปลอดภัยตอบแทน แต่ว่าตอบแทนต่ำสองคือกองทุนรวมเหมือนกัน สาม คือหุ้นเหมือนกัน สี่ ทองคำเหมือนกัน ห้า คืออสังหาริมทรัพย์ อันนี้มีความคล้ายอันเมื่อกี้เนาะโอเคทีนี้มันให้ตัวอย่างการลงทุนด้วยนะครับ ก็คือว่าฝากประจำหมื่นบาท ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีได้ดอกเบี้ย สองร้อย บาท กองทุนรวมนะครับหมื่นบาท ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ได้ สามร้อย บาทอ่ะหุ้นหมื่นบาท ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ได้ พัน บาทต่อปี ทองคำซื้อ หนึ่งหมื่น บาท ราคาทองคำขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ได้กำไร ห้าร้อย บาทอ่าโอเคอสังหาริมทรัพย์ อันนี้งงมากเลย ซื้อคอนโดมิเนียมหมื่นบาท ซื้อได้ยังไงวะโอเคราคาคอนโดมิเนียมขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ได้กำไรพันหนึ่งแต่จริงๆเดาว่าอาจจะไปซื้อพวกกองทุนอสังหาแทนเนาะโอเคคำแนะนำอ่ะควรศึกษาควรอะไรก็อันนี้แนะนำคล้ายกันโอเคสรุปแล้วอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันเนาะโอเคต่อมาเรามาถามอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อโลกบ้างดีกว่านะครับ <laughs> ภาวะโลกร้อนเออทำไมโลกถึงร้อนอ่ะดูนะครับปึ๊บ ChatGPT ตอบว่าความร้อนที่เพิ่มขึ้นในโลกเนี่ยเป็นผลมาจากระบบโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในปีสุดท้ายช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับสิบปีที่ผ่านมาสาเหตุหลักมีดังนี้หนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือ climate change นะครับก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็เมทานอลนะครับสองคือการลดลงของชั้นโอโซนหรือว่า ozone depletion สามคือการเปลี่ยนแปลงทางมลพิษสี่คือการลดพื้นที่ป่าห้าคือการทำลายชุดถ่านหินและทะเลแข็งนะครับอ่ะอันนี้เขาตอบมาห้าข้อไปดู Gemini บ้างเขาบอกว่าโลกร้อนขึ้นจากหลายสาเหตุครับแต่สาเหตุหลักคือเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศก๊าซเรือนกระจกทำหน้าที่เหมือนผ้าห่มดักจับความร้อนดวงอาทิตย์ไว้ทำให้โลกอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับสาเหตุของภาวะโลกร้อน หนึ่ง คือการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล สอง คือการตัดไม้ทำลายป่าสามคือการเกษตร สี่คืออุตสาหกรรมครับนอกจากนั้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยคือผลกระทบของภาวะโลกร้อนครับเห็นไหมเราไม่ได้ถามแต่มันมันแถมมาให้นะอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นสภาพอากาศแปรปรวนภัยพิบัติธรรมชาติระบบระดับน้ำสูงขึ้นปะการังตายสัตว์สูญพันธุ์แล้วมันก็แถมแนวทางแก้ไขด้วยครับลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกปลูกป่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้องบอกว่าถ้าเทียบกันแล้วถามผมนะอันนี้มีประโยชน์กว่าอีกอันหนึ่งครับตอนนี้ต้องบอกว่าโดยรวมที่ผ่านมา Gemini ค่อนข้างจะนำนะครับต่อมาครับเรามาถามคำถามแบบว่าที่มันอยู่รอบตัวเราบ้างว่าถามแบบเด็กถามเลยเลือดออกตามไรฟันไม่ได้ถามด้วยเลือดออกตามไรฟันดูมันตอบว่าอะไรเนาะ Gemini ตอบว่าเลือดออกตามไรฟันเนี่ยเป็นปัญหาสุขภาพช่องปากที่พบบ่อยสาเหตุ หนึ่ง การแปรงฟันแรงเกินไป สอง คือคราบพลักสะสม สาม คือโรคเหงือกอักเสบ สี่ คือโรคปริทัศน์เหรอเป็นโรคเหงือกโรคฟันโยกเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนยาบางชนิดโรคประจำตัวเช่นเบาหวานขาดวิตามินวิตามิน ซี เค โอเคการรักษาแปรงฟันถูกวิธีใช้ไหมขัดฟันพบทันตแพทย์แล้วก็รักษาโรคเหงือกทีนี้ไปที่ ChatGPT บ้างนะครับการแปรงฟันหรือใช้ความรุนแรงเกินไป เหล็กเลือดหรือภาวะฝ่อสมบูรณ์ โรคเหงือกอักเสบครับ โรคเหงือกอักเสบรุนแรง การใช้สารเคมีที่แพ้นะครับ ภาวะการติดเชื้อ การมีแผลในช่องปากก็ได้นะครับ สังเกตดูว่า ChatGPT จะตอบค่อนข้างจะสั้นกระชับ ส่วน Gemini เนี่ยจะตอบแบบว่าค่อนข้างจะตอบเกินที่ถามไปนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วก็ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็ต้องยกให้ Gemini เพราะว่ามันละเอียดแล้วก็ผมว่ามันตอบเกินที่ถามเนาะนะครับ ถ้าอันนี้มันตอบได้ดีปุ๊บเดี๋ยวจะเอาไปใช้จริงๆเลย ก็คือว่าช่วยแต่งเพลงให้ภรรยาหน่อยภรรยาชื่อฟอน ให้พี่ ChatGPT ไปก่อน <laughs> ขึ้นต้นว่าอะไรรู้ป่ะภรรยาที่ชื่อฟอน ใจฉันเต้นรำไป สวยงามสดใสเหมือนดอกไม้เหมือนดอกไม้บาน ทุกที่ที่เธอยิ้ม ความรักพร้อมจะมา ไม่มีใครที่ใกล้เข้ามา เธอและฉันแสนมีสุข มันอาจจะเพราะก็ได้นะครับ แต่มันมันมีท่อนคอรัส โอ้ฟอน นามสกุลของหัวใจ เธอคือแรงบันดาลใจที่ฉันจะไม่วันลืม ภรรยาที่รักทำให้ทุกวันดีขึ้น เนื้อหาทุกชีวิตกับภรรยาที่รัก โอเค เอาไปเวอร์ชัน Gemini บ้างนะครับ จากวันที่ฉันพบเธอ โลกสดใสขึ้นมา รอยยิ้มเธออย่างงดงาม ดึงดูดใจฉัน เหมือนดังแสงตะวัน ส่องนำทางฉัน ให้พบกับความสุขที่แท้จริง โอ้โห ไม่เลวไม่เลว ไปคอรัสเลยแล้วกัน ฟอน ฟอน เธอคือคนสำคัญ เธอคือดวงใจ เติมเต็มความฝัน เธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน รักเธอฟอน รักเธอสุดหัวใจ โอ้โห เฮ้ย อันไหนต้องถามทีมงานเวอร์ชันไหน Gemini ไหมโอ้ Gemini ชนะแล้ว เจมิตอนนี้ Gemini ค่อนข้างจะนำโด่งเลยนะครับเนี่ย โอเค เอาต่อมา สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดู Money Matters แฟนๆนะ โอเค ดูเจ้า ChatGPT ก่อน แปลกนะมันเราพิมพ์ไทยไปมันตอบภาษาอังกฤษนะครับ มีอยู่ สิบ กว่าอันนะ ลองหยิบมาสักอันสองอันนะครับ Invest in yourself because the best returns come from your own growth ลงทุนในตัวเอง เพราะว่าผลตอบแทนที่ดีที่สุดนั้นมาจากการเติบโตของคุณ ก็ดีใช้ได้นะครับ Building wealth is a journey, not a sprint. Keep your focus, stay disciplined, and watch your financial garden grow ก็คือการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่มันเป็นการเดินทางระยะยาว มันไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยโฟกัสตลอดเวลา แล้วก็มีวินัย แล้วก็ระหว่างนี้คุณก็จะค่อยๆเห็นว่าเงินของคุณเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปไปที่ Gemini บ้างนะครับ อ่าอันนี้ตอบเป็นไทยครับ เออ แปลกนะคำชั้นแรกเลยนะครับ เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างต้องการเงิน ข้อ สอง ความมั่งคั่งทางการเงิน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา สาม รู้จักใช้ รู้จักเก็บอนาคตสดใสแน่นอน คุณค่าของเงินอยู่ที่การนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าถามว่าแบบแคปชั่นไหนผมว่า work กว่ากันนะ ก็ต้องยกให้ Gemini ว่ะ เออ ต่อมาอ่ะถ้าอยากทำธุรกิจให้ได้กำไรเดือนละล้านทำอะไรดีเนาะนี่ตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะเอาไอเดียนี้ไปทำได้จริงๆนะกำไรเดือนละล้านนะนี่ ChatGPT นะครับบอกว่าธุรกิจแรกคือธุรกิจออนไลน์ ไปเปิดร้านค้าขายสินค้าหรือบริการ หรือจัดอบรมออนไลน์ หรือให้บริการ ไอ ที นี่คือหมวดหนึ่งนะครับสองคือลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ สาม คือธุรกิจที่มีการตลาดกว้าง ธุรกิจอาหาร เครื่องดื่ม ท่องเที่ยว สุขภาพเป็นต้น ข้อ สี่ คือธุรกิจแฟรนไชส์ข้อ ห้า คือธุรกิจทางการเที่ยว เช่นรับจัดทัวร์ หก คือทำอสังหาริมทรัพย์ครับ เช่นทำห้องเช่าหรือพัฒนาโครงการ สุดท้ายคือ เจ็ด ครับ สร้างสินค้าและบริการใหม่ อ่า อันนี้ก็แน่นอน ต่อมามาดูพี่ Gemini บ้าง เริ่มต้นเขาเปิดประโยคมาก่อนเลยว่า การทำกำไรเดือนละล้านนั้นเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย ไม่มีคำตอบตายตัว ขึ้นอยู่กับหลายอย่างเงินทุน ทักษะประสบการณ์ความเสี่ยงที่รับได้ และโอกาสทางตลาด โอเค ตัวอย่างธุรกิจที่ได้กำไรเดือนละล้าน ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจบริการ ธุรกิจขายสินค้า ธุรกิจลงทุน แถมข้อควรระวังด้วยว่า ไม่มีธุรกิจไหนที่รวยง่าย อ่า อันนี้ อันนี้เตือนได้ดีนะ โอเค ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน ควรมีแผนธุรกิจที่ชัดเจน ควรกระจายความเสี่ยง และสุดท้ายก็บอกด้วยว่าการทำกำไรเดือนละหนึ่งล้านนั้นเป็นเป้าหมายที่ achievable แต่ต้องอาศัยความพยายาม อดทน ศึกษาข้อมูลวางแผนแล้วก็กระจายความเสี่ยง ก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้ชนะครับ คิดว่าต้องเอาเวอร์ชั่นจ่ายตังค์มาสู้แล้วว่ะ เพราะดูมันสู้ไม่ได้เลยอะ ตั้งแต่ทำมาถามหลายข้อแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเด่นชัดเลยว่า Gemini เนี่ยชนะได้ดีกว่าเยอะเลย แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้เวอร์ชัน ChatGPT เวอร์ชันไม่จ่ายตังค์ มันมีเวอร์ชันจ่ายตังค์ ซึ่งผมมีเวอร์ชันจ่ายตังค์อยู่ในมือถือนะครับ ผมจะลองถามคำถามเดิมอีกที เพื่อจะได้เคลียร์ข้อสงสัยไว้เลยว่าแบบถ้ามันเวอร์ชันจ่ายตังค์มันจะมันจะมันจะดีกว่านี้ไหมนะโอเค บรรยายช่องพอล ภัทรพลบน YouTube ที่มันจะทำได้ไหมนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันจ่ายตังค์เนี่ย มันจะไปเชื่อมสมมติมันหาไม่เจอ มันจะไปเข้า Search Engine Bing ของ Microsoft ช่อง YouTube พอล ภัทรพลถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาประเทศ โดยการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่เขามีซึ่งเขาคิดว่ามีประโยชน์ต่อทุกคนจบแค่นี้นะครับอ่ะดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเวอร์ชันฟรีโอเค ต่อมานะครับ หุ้นอเมริกาอีก สิบ ปีข้างหน้าอะไรน่าสนใจ โอเคอ่ะเตือนเหมือนเดิมเตือนเหมือนเดิม แล้วก็แนะนำว่า หนึ่ง คือเทคโนโลยีและ AI บริษัทที่มีการพัฒนาด้าน AI แล้วก็ Cloud Computing ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงๆ เช่น Alphabet Google Microsoft Nvidia และ Amazon อาจจะยังคงเป็นผู้นำตลาดและมีโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่อง ข้อ สอง สุขภาพและไบโอเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนายา และก็เทคโนโลยีด้านสุขภาพ เช่น หุ้น Moderna Pfizer สาม คือพลังงานสะอาดและยั่งยืนครับ ก็คือตัวอย่างเช่น Tesla Next Era Energy นะครับ ซึ่งนี่ผมไม่รู้จัก โอเค ข้อ สี่ ครับ การเงินดิจิทัลและบล็อกเชน บริษัทที่เกี่ยวข้องกับเงินดิจิทัลและคริปโตเคอเรนซีนะครับ เช่น Coinbase Square เป็นต้นนะครับ E-commerce ครับ Amazon Shopify อ่ะแนะนำโอเค ถ้าเอาเวอร์ชันจ่ายตังค์ไปสู้ Gemini อันนี้ผมว่าสู้ได้ เอาอีกสักข้อสิ อยากกำไรเดือนล้านทำอะไรดีแล้วกันนะ แนะนำมานะครับ มีอยู่ หก ธุรกิจด้วยกันเนาะ ธุรกิจแรกก็คือธุรกิจ e-commerce ครับ ธุรกิจที่ สอง คือลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ นี่คือกำไรเดือนละล้านนะ สาม คือธุรกิจเทคโนโลยีและก็ซอฟต์แวร์ครับผม สี่ คือพวก drop shipping ห้า คือธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะครับ หก คือธุรกิจการศึกษา พวกคอร์สออนไลน์ทั้งหลาย โอเคนะใช้ได้ใช้ได้นะครับ สรุปนะครับถ้างั้นให้คะแนนต่อไปนี้เนาะคือ หนึ่ง คืออะไรดูความเป็นมนุษย์กว่ากันเนาะสองคือความแม่นยำและ สาม คือความคิดสร้างสรรค์ เอาเรื่องความเป็นมนุษย์ก่อน ค่อนข้างจะสูสีกันก็คือ รู้สึกว่าคุยกับคนอยู่ทั้งคู่นะครับนะคุยกับ ChatGPT แค่รู้สึกว่ามีการตักเตือน เหมือนที่เราถามเรื่องการลงทุนก็มีการเตือนเราอย่างเงี้ยเนาะโอเคแค่ Gemini ตอบยาวกว่า ต่อมาคือความแม่นยำครับ ทีนี้ความแม่นยำเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าผมไม่รู้จริงๆ เพราะว่าอย่างถามเรื่องเอ่อเลือดออกในฟันใช่ไหมตอบค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แต่ผมก็ต้องไปเช็คกับเขาเรียกว่า right source ทีอาจจะถามคุณหมออะไรนะว่าว่ามันมันอะไรมันอะไรมันถูกกัน หรือถ้าคุณหมอดูอยู่ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าตกลงใครตอบดีกว่ากันแม่นพูดถึงความความถูกต้องนะ สุดท้ายคือความคิดสร้างสรรค์ครับ เราถามเรื่องของแต่งเพลงอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องบอกว่ามันก็มันก็สร้างสรรค์คนละแบบอะแต่ถ้าถามว่าเราชอบชอบเวอร์ชันใครมากกว่ากัน ก็ต้องบอกว่าชอบเวอร์ชันของ Gemini มากกว่า ต้องบอกว่าวันนี้เราทำในวันนี้นะ ผมว่าอีกสักปีหนึ่งเรามาทำเวอร์ชันนี้ใหม่อีกทีหนึ่งวันนั้นไม่แน่ผู้ชนะอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ แล้ววันนั้นผ่านไปอีกปีหนึ่งไม่แน่ อาจจะมีตอนนั้นอาจจะมี ห้า AI ก็ได้ จริงไหมครับนะโอเค สุดท้ายอยากจะฝากอย่างนี้ครับว่า ตอนนี้คนที่ใช้ AI เป็นประจำมีน้อยมาก ต้องบอกว่าคนที่ไม่ใช้ AI คุณไม่ใช่ว่าจะตามไม่ทัน คุณจะอยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่าคุณเคยคงเคยได้ยินประโยคนี้นะว่า AI อ่ะมันจะมาแทนคน ต้องบอกว่าจริง ๆ ไม่ใช่ครับ AI ไม่ได้มาแทนคน แต่คนที่ใช้ AI ต่างหากจะมาแทนคนที่ไม่ได้ใช้ AI ครับ ผมบอกเลยว่าเพราะว่ามันมันสามารถแทนคนได้จริง ๆ มันฉลาดมากครับ เพราะฉะนั้นนะวันนี้คือไม่ต้องไปกลัวเลยครับ มันมันใช้งานง่ายมาก ค่อยๆค่อยๆฝึกใช้ ฝึกใช้ ฝึกใช้ แล้วคุณนะหนึ่งจะได้ผลงานที่ดีขึ้น ประหยัดเวลามากขึ้น productivity สูงขึ้น ใช้เวลาน้อยลง เงินก็อาจจะมากขึ้นด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นไงบ้างทำแบบนี้สนุกไหมครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยแบบทำแบบนี้สนุกดีเหมือนกันว่ะคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับนะ แล้วเมื่อกี้ผมเองเป็นคนรู้สึกว่า Gemini work กว่า แต่ถ้าคุณเห็นต่างคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านคอมเมนต์กัน โอเคไหมนะครับ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นอะไร สามารถแนะนำได้ เออว่าแล้วก็ใช้ อี พี หน้าทำอะไร ส่วน อี พี หน้าอยากจะให้เราทำอะไรก็สามารถบอกเรามาได้ โอเคไหมครับ แล้ววันนี้เหมือนเดิมครับ ถ้าเนื้อหานี้สนุกกดไลค์ให้เราแน่นๆเลยครับ เพื่อให้ YouTube มันรู้ไปเลยว่าเฮ้ยแบบเราชอบเนื้อหาแบบนี้ กด Super Thanks ให้ทีมงานได้นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้ คอมเมนต์ได้เต็มที่เลย ที่สำคัญนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหา พรีเมียมแบบนี้นะ แนะนำว่ากด subscribe กดกระดิ่งไว้ครับ แล้วคุณจะได้เรียกว่าได้เปรียบคนอื่นตลอดเวลาเพราะคุณได้ความรู้ดีๆ แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าครับทุกคน Take care ครับ สวัสดีครับ